Holy moly, moly, moly.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ้าวก็มาพบกับทิดน้อยอีกแล้วครับผมวันนี้ก็มาพบกับเกม UFO นะ UFO ผู้บุกฟาร์มนะฮะโอ้โห UFO บุกฟาร์มบัวนะวันนี้จากค่าย PG นะครับผม มาวันนี้น้องทิดก็ยังไม่เคยโดนเหมือนกันนะครับผมเกมนี้ แหม มาเลยมาเลยวันนี้มาทุน 1,000 บาทนะครับ เราจะ bet กันที่ 10 บาทไปเลย 15 บาทไปเลยลุ้นๆไปเลยเปิดเทอร์โบไว้ด้วยแล้วก็ลุยเลย ยังไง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  ยังไงเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า ยังไงยังไงยังไงเอา หล่นมางี้ก็เสียวดิ ก็ได้เสียวดิ เอายังไงยังไง โอ้โห โอ้โห สวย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  เอา ยังไงไหลเปล่าไหลต่อหรือเปล่า อ้าวยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้โห อ้าวอ้าว ถึงก็เข้ามาเลยเข้ามาเลย สวยดิเข้ามางี้ก็สวยดิเข้ามาแบบนี้ก็สวยละสิ ก็ฝากขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TIT Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่อง Titpan Channel ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เอายังไงเอายังไงบรูทบรูทบรูท เอายังไงคูณ10ไปดิเอ้ย น่าจะมาแบบบวกเพิ่มน่าจะมาแบบบวกเพิ่ม คูณ5ยังไงคูณ5ยังอยู่คูณ5ยังอยู่โอ้โห ไม่ได้ลุ้นไม่ได้ลุ้นเอา มาก็จัดกันต่อดิเฮ้ย อ้าวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะคูณเท่าไหร่จะคูณเท่าไหร่ จะคูณเท่าไหร่เฮ้ย เอา มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะคูณเท่าไหร่จะคูณเท่าไหร่โอ้โห คูณ25โอ้โห นัวๆเลย จัดว่าแจ๋วกันไปเลยเฮ้ยไปกันต่อไปกันต่อ ไปกันต่อเลย เอายังไงเอายังไง โอ้โหเมื่อกี้พลาดเผลอกดไปกดฟรีนะหลุดไปเลย ใจมันรีบร้อนใจมันรีบร้อน เอายังไงเอายังไงโอ้โห คูณ5หลุดมาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ย สวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆเฮ้ย ไปกันต่อสิครับไปกันต่อหลุดคูณ2มายังไงเอ้า เอายังไงยังไง ยังไงสิจ้ายังไงสิจ้า สวยดีสวยดีสวยดี ยังไงสิจ้ายังไงสิจ้า เอา พาเสียวอีกแล้วพาเสียวอีกแล้ว พาเสียวอีกแล้วเอา เต็มล็อกเต็มล็อกไหมโอ้โห เกือบเต็มล็อกเกือบเต็มล็อก โอ้โห บวกมาดีบวกมาดีมากบวกมาดีมาก ยังไงยังไง คูณอีกหรือเปล่าโอ้โห เอาอีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อย แม่วัวไม่มาเลยเหรอแม่วัว แม่วัวขอคูณเพิ่มอีกหน่อยขอคูณเพิ่มอีกหน่อย scatter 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 ยังไง มาดิได้ลุ้นอีกแล้วได้ลุ้นอีกแล้วลงมาหรือเปล่าลงมาหรือเปล่าโอ้โห เอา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  เอาเอาโอ้โห เต็มบล็อกเต็มบล็อกอย่างนี้เต็มบล็อก ต้องลงแล้วล่ะต้องลงมาแล้วล่ะ ต้องลงมาแล้วต้องลงมาแล้วโอ้โห โอ้ยยังดียังดี ถ้าได้คูณเยอะนี่แจ๋วเลยแจ๋วเลย เอา เกือบแล้วเกือบแล้วเอายังไงยังไงยังไง ยังไง ฮึบคูณมาไหมเฮ้ยเอา เอา อยู่ต่อกันหน่อยอยู่ต่อกันหน่อยอยู่ต่อกันหน่อย แจ๋วเลยแจ๋วเลย อยู่ต่อกันหน่อยซิอยู่ต่อหน่อยซิ แจ๋วดิแจ๋วดิ คูณนี้แจ๋วดิ แจ๋วดิแจ๋วเลย จัดมาดิ ไปดิ สวยงามสวยงาม สวยงามเลยสวยงาม ต่อดีต่อดีครับต่อดี สวยดิเอา ต้องมีแจ็คใหญ่มั้งละแจ็คใหญ่แจ็คใหญ่ เอา เอาเอาเอา ยังไงยังไง เอาเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว โอ้ย สวยถือว่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แหมลงนัวๆเลยไปอีกดิ เอายังไงมาให้หรือเปล่ามาให้หรือเปล่า อึบอึบอึบ อีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาคูณ2ลงมาเอายังไง เต็มจอหรือเปล่าเต็มจอหรือเปล่า เฮ้ยยังไงยังไง อึบ หนึ่งอีกนิดนึงเอามาดิมาดิ โอ้ย สวยสวยอย่างงี้แจ๋วดิโถย เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง ขออีกนิดนึงอย่างนั้นแหละ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเฮ้ย อีกนิดนึงได้ปะล่ะให้อีกนิดนึงได้หรือเปล่า อ้าวอย่าทำกันอย่างนั้นอย่าทำกันอย่างนั้น ไปดิดูดไปดิ อึบ ไม่ดีเลยนะแบบนี้ไม่ดีนะเฮ้ยสวย คูณมาคูณมา โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น คูณมาดิ คูณมาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น จัดมาอีกจัดมาอีก ขออีกหนึ่งตัวขออีกหนึ่งตัวเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า โอ้โห แจ๋ว แจ่มบักเลยแจ่มบักเลย ตะลุย UFO กันหน่อยจัดไปจัดไป เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า อย่าหยุดนิ่งอย่างนั้นอย่าหยุดนิ่งอย่างนั้น ต้องมาแล้วต้องมาแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะ ต้องมาแล้วล่ะโอ้โหคูณเข้าขนาดนี้โอ้โหยังอีกยังอีก โอ้โหนานๆทีจะเห็นหมูนานๆทีจะเห็นหมู หมูแน่นิ่งเลยหมูแน่นิ่ง คูณมาแล้วคูณมาแล้วต้องเอาหน่อยต้องเอาคูณอีกหน่อย คูณมาอีกแล้วคูณมาอีกแล้ว เอาเอาเอา เอาอีกเอาอีกเอาอีก พอได้เรื่องพอได้เรื่อง เอาละครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากช่อง ทิดน้อยไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีนะครับ